จ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็จะพามาชมกันต่อในบักพร้าวน้ำหอมจากสวนอัยดาฟาร์มในโซนที่ 2 หรือว่าล็อกที่ 2 เนาะจ้า โซนนี้ก็จะมีอยู่ 17 ต้น ต้นนี้ก็ตัดไปแล้วสองทะลายเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นตาสะออนแฮง เบิ่ง เกือบตั้งดินเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ดกปานใดเนาะจ้าต้นนี้ การที่ติดบ่ดกก็เบิ่งหน่วยเพิ่น อันนี้จะมีก้นแตกอยู่หน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ ปู๊ด สำหรับต้นนี้ก็ได้ตัดไปแล้วหลายทะลายเนาะจ้ะ นี่คือร่องรอยการตัด ทางการเพิ่นหักแบบนี้ก็ผลพวงจากด้วงเจาะ การปลูกบักพร้าวนี่ก็ปัญหาก็มีหลายอย่างเนาะ หลักๆ แล้วที่อันตรายสุดก็คือเรื่องของด้วง ถ้าด้วงได้เข้านี่ ถ้าเฮาบ่เห็น ถ้าเพิ่นเจาะนี่ เฮ็ดให้ต้นตายได้เนาะ แต่ว่าถ้าเฮาเห็นแล้วเฮาสามารถกำจัดทัน บักพร้าวของเฮาก็จะรอด ทะลายนี่เพิ่นอยู่ฝั่งรับแดดแบบ 100% สีหน่วยเพิ่นออกจะเหลืองๆ เหมือนโดนแดด แดดเลียหลายบ่ <laughs> นี่มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ มันเป็นความสุขของคนที่ทำเกษตร การที่เฮาเฮ็ดเกษตรแล้วเฮาได้เห็นผลงานแบบนี้นี่ มันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้น ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของเฮาเนาะ การที่เราปลูกแล้วเราเห็นผลผลิตแบบนี้เนาะจ้ะ ป๊าด ทะลายนี่บ่ทันได้เอาไม้ค้ำ เดี๋ยวต้องมาเอาไม้ค้ำเพิ่นเนาะจ้ะ ย้าน อันนี้ลูกเพิ่นยังบ่ทันถึงครึ่งทาง ถ้าเฮาบ่ค้ำนี่ก็ย้านเพิ่นฉีกเพิ่นหัก ก็บ่ได้ดกทุกต้นเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนเพิ่นออกหน่วยน้อยมานี่ ออกดกเนาะ แต่ว่าก็ร่วง ร่วงหลายคือกัน อันนี้มันก็เป็นอิหยังที่เฮากำหนดบ่ได้เนาะ เฮาก็ว่าเฮาดูแลบำรุงดีแล้ว ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นต้นสุดท้ายของโซนนี้เนาะจ้ะ ต้นสุดท้ายของโซนนี้หรือว่าล็อกนี้จ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆ ที่รับชมก็คือจะมีความสุขคือกันกับ